ครับ
ดีใจมากค่ะ หนูรู้สึกว่ามันไม่เกินฝัน แต่แค่ อย่างที่ทราบดีว่าที่ผ่านมามันมีอุปสรรคเข้ามาทำให้อุ้มรู้สึกแบบ เสียใจไปบ้าง แต่แบบวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ ดีใจมากค่ะ ดีใจมากจริง
จริงๆเราเคยเห็นภาพนี้ไว้ในหัวบ้างไหมคะอุ้ม
ๆ เคยค่ะ คิดมาตลอดค่ะ คิดแบบไม่พักเลยว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเรา
อุ้มคะวันนี้คิดยังไงบ้างเพราะว่ามีมีมหลายมีมออกมาเยอะมากตอนนี้ในโซเชียลว่าเราหักปากกาเซียนหลายทุก
เออหักปากกาเซียนกัน
โคน
แล้วมันพอที่จะสมมงไหมอะคะ
สมมง
อุ้มวันที่เราโดนดราม่าเราคิดไหมว่าเราจะได้มาถึงวันนี้ไหมณวันนั้น
วันนั้นรู้สึกว่าไม่น่าจะได้ค่ะ แต่ตลอดระยะเวลาที่เก็บตัวมาหนูรู้อย่างเดียวว่าหนูจะต้องทำให้พี่วัดกลับมามั่นใจ กลับ มาเชื่อในตัวหนูแล้วหนูจะปกป้ององค์กรให้ได้มากที่สุด เท่าที่หนูทำได้ หนูปรับทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นในแฟนดอมของหนู ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ณวัฒน์ที่บอกว่าหนูควรปรับอะไร หนูควรทำสิ่งไหน หนูทำได้หมด เพราะหนูบอกว่า หนูกลับมาครั้งนี้มันต้องดีกว่าเดิม
วันนี้อุ้มพอใจผลงานตัวเองมากขนาดไหน
อุ้ยก็มองแล้วไม่พอใจได้ไงล่ะคะ
จับใจบอสไหมคะ
ก็ต้องจับแล้วไหมคะ
รู้สึกไงว่าเพราะรางวัลที่เราได้มาคือบอสเป็นคนจิ้มให้เรา
อะไร
หมายถึงว่าที่เขาจิ้มให้เราเข้ามาเลือกเข้ามา
วัดช้อยเรา
ตอนแรกหนูใจเสียมากนะ หนูต้องบอกตรงๆ ตอนที่หนูจับมือกับเทียหนูแบบ เอาละ ยังไงซิจะเป็นตัวเองไหม แต่ในใจลึกๆ คือหวังว่ามิสแกรนด์ชุมพร จะออกจากปากพี่แมทธิวค่ะ แล้วหนูก็ได้ออกมาจริงๆ ดีใจมากจริงๆค่ะ
อะไรที่ทำให้ touch ใจบอสที่บอสเรา ไว้ใจเรา
หนูว่า สิ่งอื่นใดเลยหนูปรับ หนูยิ่งกว่าน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะหนูพร้อมที่จะปรับทุกอย่างหนูพร้อมที่จะไปซ้ายไปขวาหรือพร้อมที่จะทำงานกับองค์กรจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนก็ตาม หนูเลยทำให้รู้สึกว่าพี่วัดน่าจะเห็นถึงความพยายาม ความตั้งใจความมุมานะของหนูเลยทำให้หนูได้มายืนถึงตรงนี้ค่ะ
อุ้มครับตอนวินาทีที่จับมือกับเทียคุยอะไรกันนะครับ
กรีดกันแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
คิดอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะ
จริง
แค่แบบลุ้นลุ้นแบบลุ้นมากๆอ่ะแบบ มันจะเป็นเราไหมหรือมันจะเป็นเทียหรือแต่ใจลึกๆคิดว่าเป็นเราอยู่คิดว่าเป็นอะไรหรือคิดว่าเป็นตัวเอง
ไม่รู้ตอนนั้นก็คือแบบรอ <laughs> เพราะว่าลุ้นมากเลย
แต่สีหน้า แต่สีหน้าน้องอุ้มก็ดูลุ้นมากตอน
ลุ้นมากหนูแบบลุ้นแบบ
มาก
ไม่ไหวแล้ว คืออยากให้แบบอะไรนะคะ
ใครหยิกมือใคร
ใช่หนูว่าบีบมือ
บีบกันเองอะแบบ
อุ้มแบบแรงมาก
แล้วปลายเท้าคือจิกส้นสูงแบบเอ้ยจะได้ไหมจะเป็นทวีพรหรือเปล่า
แล้วมีจังหวะหนึ่งสลับ
ตัวกันอยู่
อ๋อ
คือยังไงครับ
คือหน้าเราเปิดคนละฝั่งค่ะ
อ๋อ
เราฟาร่าเราแบบเปิดมาแบบนี้
ใช่
ถ้าอย่างนั้นมันจะแบบไม่
มันจะบังหน้า
เออเดี๋ยวผมมันจะบังหน้าจะได้องศารูปที่ไม่สวยงามค่ะ
จริง
มืออาชีพ
คุยกันไว้แล้ว
เทียร์ละครับรู้สึก เทียร์รู้สึกยังไงครับวันนี้ได้
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะ ถามว่าผิดหวังไหมก็ไม่ผิดหวังนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียใจก็เสียใจนิดนึง แต่ว่าเทียก็ถ้าเกิดว่าเรารักองค์กรอ่ะ เทียก็เชื่ออยู่แล้วว่าพี่ณวัฒน์เขาตัดสินใจแบบ ที่ตามที่มันถูกต้องที่สุดอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเขามองว่าอุ้มแบบดีสำหรับ ตำแหน่งนี้หนูก็ไว้ใจเขาแล้วก็หนูคิดว่าเขาตัดสินที่แบบถูกต้องแล้วอะค่ะ
พิมจีล่ะคะเราก็แบบว่า ลุ้นตัวเต็งมาตลอด
หนูดีใจที่หนูได้ที่ 3 นะคะ เพราะว่า
เสียงสู้ชีวิตอยู่
เสียงหนู
เสียงไม่สบายนิดนึงนะคะทุกคน
เสียงสู้ชีวิตมากเพราะว่าเอาจริง ๆนะคะด้วยคือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้เราได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ อย่างพีมแบบมีปัจจัยเรื่องอายุหน้าที่การงานที่เรามีอยู่แล้วก็แฟนคลับเราอันเนี้ยพิมว่า3อย่างเนี้ยที่3เหมาะสมกับพิมแล้วพิมดีใจมากๆเลยนะคะปีนี้จะ 30 แล้วนะ ได้ที่ 3 คือเก่งแล้ว
เก่งมาก
แสดงว่าไม่มีเสียดายอะไรเลย
ไม่เสียดายเลยดีใจมากตอนแรกคิดว่าตัวเองจะ top 10 ด้วยซ้ำค่ะก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้ทะลุมาถึงที่ 3 ได้แบบ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่คอยเชียร์คอยเอ็นดูหนูนะคะ ถึงวันนี้หนูจะสู้ชีวิตแต่ตอนนี้หนูไม่เหนื่อยแต่เสียงหนูเหนื่อยอย่างเดียวนะคะ
กับรางวัลชุดประจำชาติเหรอลูกมันก็
โอ้ยขอบคุณมากที่หนูได้รางวัลชุดประจำชาติปีกมันหนักมาก
สมมงมาก
แค่หนูสิแค่หนูจะหักอยู่แล้วให้หนูเธอ
หลายคนบอกว่าเราสับขาหลอกหลอกพี่กระเทยได้ยังไง
ใช่คือหนูอะงงว่าทำไมคนถึงคิดว่าเป็นมือจริงมันยาวมากเลยนะ มันใหญ่แบบใหญ่กว่าหน้าหนูอีกอะอ๋อ
ใช่เนียนมากเนียนมาก
ตอนที่ประกอบร่างอะค่ะ คือพี่เขาบอกว่าไหนพิมพ์สีแบมือซิแล้วเขาก็ทาสีเดียวกับมือหนู ให้หุ่นมันก็เลยดูเหมือนจริง มีคนบอกด้วยว่าทำไมหนูไม่กางมือตอนจบมันกางไม่ได้ค่ะของปลอม
ดูเป็นความในใจ
น้องสแน็คมาลูก
ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ จริงๆ สุดท้ายพอเรามายืนตรงนี้มันรู้สึกว่า อยู่ตรงไหนก็ได้ขอแค่ได้อยู่ทำงานกับองค์กรแกรนด์ก็พอค่ะใช่
กลายเป็นว่าเราเป็น queen ภาค queen ภาคอีสานหนึ่งเดียวเลย
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ฝ่าฟันทุกอย่างจนขึ้นมายืนตรงนี้ได้ทั้งๆที่จุดแรกมันไม่ใช่ที่ของเรา แต่เราก็พยายามเต็มที่ที่สุดทุกๆ แคมเปญทุกๆอีเวนต์ทุกๆงานนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ดันตัวเองขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณบอสที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ค่ะ
เราได้หลายรางวัล
ก็ดีใจมากๆแต่จริง ๆ ก็คือเพื่อนๆทุกคนอ่ะคือเก่งมากๆค่ะ แล้วหนูเชื่อว่าหลังจากเนี้ยมันไม่ใช่แค่หนู 3 คน
ใช่
แต่มันจะเป็นหลาย ๆ คนทั้ง 77 ที่ยังมีความสามารถคือหนูเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นร้องแนวถนัดแนวไหนอะค่ะ ทุกคนสามารถ
ต่อยอดองค์กร
ต่อยอดได้บอสสามารถต่อยอดทุกคนได้แน่นอนใช่ค่ะ
พร้อมเดินสายหมอลำไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมมากๆค่ะ
น้องเกดบ้างลูก
น้องสุดเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันมาไกล
ก็หักปากกาเซียน
มากๆกว่าที่ตัวเองจะฝันได้ จริงๆฝันถึงวงใหญ่แหละ แต่ก็รู้แหละว่าเขาเก่ง
เอ็นดู
ปีนี้เป็นปี แรกของหนูหนูรู้สึกว่าหนู ทำได้ดีมากๆทำได้ดีแบบดีจริง ๆ และหนูเชื่อว่าในอนาคตหนูจะกลับมาใหม่แล้วหนูจะมายืนตรงที่ที่พี่อุ้มยืน
มีความสุขกับการประกวดไหมคะ
และหนู
เพราะว่า feedback เราก็มาแรงมากๆ
หนูมีความสุขมาก หนูทำทุกอย่าง หนูไม่ได้คิดว่ามันคือการแข่งขัน หนูคิดว่ามันคือการโชว์โชว์หนึ่งของเราที่เราจะโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าฉันทำได้นะ ฉันจะลบคำดูถูกทุกอย่างที่ใครๆก็พูดบอกผมฉันมาตลอดชีวิตแต่วันนี้ ฉันยืนตรงนี้ได้เพราะตัวฉันแล้วก็คนที่รักฉันดังนั้นฉันไม่แคร์ใครแล้วก็ขอพิสูจน์ให้เห็นพูดให้น้อยทำให้มากค่ะ
ค่ะอุ้มจานรู้สึกไงบ้าง นอกจากperformance ความเก่งความแรงของเราเรารู้สึกว่าแฟนคลับก็มีส่วนร่วมให้เราส่งให้เราถึงมงด้วยรู้สึก
ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้มมั่นใจตรงนี้เลยว่า การที่อุ้มกลับมาประกวดครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การที่เราประกวดตัวของเราคนเดียว แต่มันคือพลังจากแฟนคลับ ซึ่งทุกๆคนที่อยู่ตรงเนี้ยในนี้มีทุกคนเลย อุ้มกังวลเรื่องนี้มากๆจริงๆค่ะว่าการกลับมาเนี่ยมันจะมีแฟนคลับไหมเรารู้สึกว่าตัวเราไม่ใช่เป็นคนที่น่ารักขนาดนั้นที่จะมีคนหลายๆคนที่มาเห็นตามในโซเชียลหรือมาเห็นด้วยตาจริงๆแล้วว่าจะชอบหรือจะเอ็นดู แต่วันนี้หนูก็ ต้องขอบคุณพวกเขาค่ะ ที่ช่วยกันดันหลังพาหนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยค่ะ
เราอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้นิยามว่านางงามนักสู้อุ้มอยากจะบอกอะไรกับเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนไหมคะ
ตราบใดที่ยังมีแรง ตราบใดที่ยังมีฝัน ตราบใดที่กำลังขาของเรามันอยากจะเดินไปอย่ายอมแพ้ค่ะ เพราะว่า ไม่มีใครลิขิตชีวิตเราได้ด้วยตัวของเราเอง อุ้มมายืนอยู่ตรงนี้ อุ้มต้องการจะพิสูจน์ว่าอุ้มสามารถทำได้ มันค่อนข้างที่จะเกินความฝันจากหลาย ๆ คนที่มองที่พี่เขาบอกว่าหักปากกาเซียน มันก็ค่อนข้างที่จะจริง ด้วยความที่อุ้มก็คือเป็นนางงามหน้าเก่า เป็นนางงามที่เคยผ่านประสบการณ์การประกวดมาแล้ว อาจจะไม่ว้าวในสายตาใครหลาย ๆ คน แต่วันนี้อุ้มก็กลับมายืนตรงนี้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
ต่อไปต้องก้าวไป MGI แล้วเนาะ
ใช่เจอกันที่เวียดนา
ใช่ซินเจ้าเวียดนา
ม
ม
แล้วทุกด้อมนะคะ จะแบบทุกคนจะลากด้อมตัวเองมาเชียร์อุ้มแน่นอนเป็นคนเชียร์เป็นพันเป็นหมื่นแน่นอน
แน่นอนเราก็ไปกันด้วยเดี๋ยวเราไปเชียร์อุ้ม
จริงๆ เป็นเวอร์ชันนี้ก็ดีมากๆแล้ว อุ้มคิดว่าจะเอาเวอร์ชันไหนขึ้นไป MGI
ต้องรอติดตามดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นเลยยังทำตัวไม่ถูกเลย
<laughs> ยังปรับ
ค่ะแต่ว่าแบบ
ปรับไม่ทัน
อุ้มพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามยุคสมัย พร้อมที่ปรับเปลี่ยนไปตามบริบท พร้อมปรับเปลี่ยนไปตาม สิ่งที่ ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเล็งเห็นว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนไปอุ้มพร้อมเสมอค่ะ ดังนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เฮ้ย
จากนี้ไปจะต้องไปเข้าบ้าน
<laughs> ใช
รวมกัน่
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างมันเตรียมตัวยังไงบ้าง
จะบอกว่าหลายคนน่าจะต้องเหนื่อยแล้วแหละเพราะว่าเจอเทียกับเกดอะ
<laughs>
<laughs>
ยังไงสิ
ยังไงเซก็คงพูดไม่หยุดอะเอาจริงๆแล้วก็เดี๋ยวต้องไปถามป๊าป๊าอีกทีว่าเราจะได้ห้องส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าต้องมีรูมเมท
<laughs> แบต แบตเต็ม
ได้คุยรายละเอียดกับทางบอสบ้างหรือยังเกี่ยวกับ
<laughs>
ในส่วนของรายละเอียดอุ้มอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนรอติดตามดีกว่าค่ะ
ใช
อุ้ม่ว่ามันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กับคนดูเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับแล้วก็เซอร์ไพรส์กับพวกเราด้วย เพราะมันก็คือ challenge หนึ่งการประกวดจบมันไม่ใช่การที่เราจะจบทุกอย่างไปง่าย ๆ มันคือการเริ่มต้นใหม่มันในอีก episode หนึ่งฝากติดตามด้วยนะคะพี่ๆทุกคน
อย่างคนให้ฉายาแกรนด์ปีนี้ว่าเป็นสงครามนางงามเรียลลิตี้ของจริง เรารู้สึกไงพอเราอยู่ในกองมันเป็นอย่างนั้นมะ
โอ้ไม่สงคราม
ไม่ได้เป็นสงคราม
ไม่สงครามนะ
เล่นกันกับตาย
แต่ว่าเป็นแบบว่าดราม่า daily everyday อะไรประมาณอย่างเงี้ยดราม่า daily จริงๆแบบตื่นมาแล้วแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ อุ้มไม่บอก
เฮ้ย วันนี้จะมีอะไรบ้างแบบเกิดอะไรขึ้นลุ้นๆแบบ
เอ๊ะ ของใครนะเนี่ยอะไรอีก
ลุ้นลุ้น
ใช่
ลุ้นลุ้นมาก
story ส้ม
ทุกคนทุกวันเลยจริงๆ
ลุ้น
ใช่เราก็ลุ้น
ปกติตื่นขึ้นมาจะเช็คก่อนว่าเอ๊ะต้องทำอะไรตอนนี้คือตื่นมาเข้าก่อน
เช็ค story บอส
ใช
เขาก่อน่ว่า
IG พี่ณวัฒน์
IG พี่ณวัฒน์มี
ใช
ทีวี
story สี่ส้มไหม
ใช
เราจะบอกว่าจริง
่
ๆ แล้วอ่ะนางงามทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่
เป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอดใช่ค่ะ
ให้ใช่กันซึ่งและกันตลอดเลยคือเราไม่เคยแบบว่าพาดพิงหรือว่าแบบมีความรู้สึกที่แบบไม่ดีต่อกันอ่ะ เพราะฉะนั้นใช่
ถูกค่ะ
ไม่เคยหยุ่มหัวกัน
เราก็เข้าใจว่า ใช
ยังไม่เคยหยุมหัวกัน่เลยนะคะ
เลย
ใช่
อย่างเราเองก็เกิดจากแกรนด์สุดท้ายก็
ก็จบที่แกรนด์ค่ะ
จบที่แกรนด์นะจ๊ะ
จบที่แกรนด์แน่นอนนะคะ ตอนนี้มงแล้วค่ะ จบที่แกรนด์หนูบอกแล้วว่าหนูจะมาแขวนส้นสูงวันนี้
อ่ะ
แต่ว่ายังไม่แขวนดีกว่าค่ะ
ยังไม่จบต้องไป MGI ต่อ
เพราะว่าต้องไปเอา MGI ก่อน
ไม่ขายน้ำพริก
ความหวังมงใหญ่มงแรก
โอ๊ย
รู้สึกไงบ้างครับ
หวังอยู่แล้วค่ะพี่ อุ้มว่าความหวังมันทำให้คนเรา มีแรงเดินไปข้างหน้า ดังนั้นอุ้มก็ขอที่จะหวังใหญ่ใฝ่สูงไว้ก่อนเลย แล้วหลังจากนี้ก็มาติดตามกันค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะต้องแบบกลับไปฝึกไปพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ หลาย ๆ ด้าน เพื่อที่จะไปคว้ามงแรกให้กับประเทศไทยค่ะ
ขอทีมนี้การันตีให้บอสหน่อยว่าจะปังไม่แพ้รุ่นพี่
หนู
หมายถึงอะไรอ่ะ
อ่ะ
หนูกล้าพูดได้เลย
เรื่อง
อ่ะหนู
ว่า
ต่างๆอะไร
ก็อ่ะมาเลย
หนูกล้าพูดได้เลยไม่มีใครแทนรุ่นที่แล้วได้แน่นอ่นแต่รุ่นนี้จะปังในรูปแบบ
ใช
อืม
ที่แตกต่างกันออกไปแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใช
พวกห่นูบอกตรงๆว่าหนูไม่ได้อยากจะไป พวกหนูห้าคนไม่ได้อยากจะไป
ไปซ้ำใครหรือว่าไม่คิดว่าเราดีกว่าใครอืมใช่
ไม่ได้อยากจะไปในส่วนนั้น แต่หนูอยากเดินไปพร้อม ๆ กับพี่ๆเขา เพราะว่าคำว่าอิงฟ้ามหาชนไม่ได้ไม่มีใครมาแทนที่ได้
ใช่
พวกหนูแค่พร้อมที่จะเดินไปกับเขา
ใช่
เคียงข้างเขา เดินไปกับองค์กร เดินไปด้วยกันค่ะ
อ่า